ผมได้ยินเสียงแปลกๆสองสามรอบแล้วเหมือนผมไม่อยากจะทัก เสียงเหมือนมีใครเคาะไม้รอบแรกรอบสองนะฮะเหมือนใครย่ำพื้นหรือเปล่า เสียงข้างไหนวะ ทุกคนเห็นไหมเสียงเหมือนคนร้องไห้ พี่ลองฟังพี่ลองฟัง เสียงเหมือนคนร้องไห้จริงทุกคนไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนทุกคน เฮ้ย ทางไหนวะ เตรียมอาวุธก่อนทุกคนไม่รู้ว่าไว้ใจหรือเปล่านะ ใครร้องวะ เสียงมัน เด็กที่แบบยังไม่แบบยังไม่ใช่เด็กเกินไปคือเสียงคน ดูกล้องมาเลย คว้า ขี้อ่ะ คนใช่น้องคนนั้นพี่เขาแน่ น้องขอดูใกล้ๆทุกคนน้องเขาบอกว่าพี่เขาเสียโดนยิงพี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมก็เดินทางเข้าป่ามาคนเดียว เพราะว่าน้องต้นไม้ก็ช่วยงานพ่อกับแม่แล้วก็เล็กที่บ้านนะทุกคนนะ ผมวันนี้ตั้งใจจะมาเยี่ยมหาสองพี่น้องที่เป็นสองพี่น้องกะเหรี่ยง <coughs> ที่พี่ FC หลายคนที่เดินที่ดูคลิปผม น่าจะเห็นนะทุกคนนะ เป็นสองพี่น้องที่อยู่ในป่าแล้วก็ครอบครัวไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนเหลือแค่สองพี่น้องที่ต้องเอาตัวรอดลำพังในป่ากันนะทุกคนนะ วันนี้ ผมก็ได้นำของมาให้เขาเป็นของกินน้ำขนมนะในกระเป๋าผมพี่ๆเดี๋ยวผมจะนำไปให้เขาไม่รู้จะเจอที่เดิมหรือเปล่า เพราะว่าจุดที่ผมไปเจอเขาอะเป็นจุดที่ผมไปผูกเปตั้งแคมป์ชิวๆแต่ว่ากลับมาเจอสองพี่น้อง แล้วก็ ตอนนี้พี่กับน้องเจอกันแล้วทุกคนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมไปเจอพวกเขาหนีต่างคนต่างหนีกระจัดกระจาย พี่ชายไปอีกทางน้องชายไปอีกทาง แต่ผมไปเจอตัวน้องชายเขา พี่ชายเขาครั้งก่อนอะหนีไปอีกทาง เพราะว่ามีเหมือนกับหนีสักอย่างพวก สงครามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ทุกคนนะ ก็ วันนี้จะไปหาสองพี่น้องแล้วก็เอาของกินไปให้แล้วก็ไปนั่งคุยกับเขาทุกคนนะ จะเจอไม่เจอเราไม่รู้แต่ผมขอไปเยี่ยมก่อนพี่ๆก็คิดว่าพี่หลายคนก็คงจะรอดูเหมือนกันนะสองพี่น้องที่เป็นพี่น้องกะเหรี่ยงสองคนในป่าทุกคนไปฝากพี่ FC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 นะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะถ้าดูคลิปแล้วไม่กดข้ามโฆษณาทุกคน เดินทางครับผม let's go โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาได้ พักหนึ่งกันนะ เหมือนผมมาเจอการ ทำทอยเป็นบันไดข้างล่างใช่ปะ นี่คือน่าเป็นจุดประสงค์ในการตีผึ้งหรือเปล่า ของชนพื้นเมือง คนที่อยู่ตามป่า หรือชาวบ้านที่ หาของป่า หายใจไม่ค่อยสะดวกตอนนี้ พอเดินมา ขึ้นเนินมาไกลพอสมควรเลย เดี๋ยวยังไงก็ รีบเดินกันต่อ เพราะว่า ผมอยากเจอสองพี่น้องกันแย่ทุกคนนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่ๆ เดี๋ยวไปดูกันว่า ถ้าเจอเขาจะเป็นไงนะทุกคนแล้วเขาเป็นไงบ้างตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสบายดีหรือเปล่าหรือว่า เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหม นี่นะเดินไปเรื่อยทุกคนทางนี้ คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึงทุกคนนะ ไปพี่ๆครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับผมเดินทางต่อทุกคน go ทุกคนคิดว่าใกล้ถึงแล้วทุกคนนะ ก็เดินมาได้พักใหญ่แล้ว ผมเริ่มถ่ายรอบนึงพี่ ว้าว ตรงนี้โล่งดีทุกคน เป็นจุดที่ไม่มีกอไผ่นะจุดนี้ โล่งเลย ผมไม่รู้ผมจะเจอสองพี่น้องนั้นหรือเปล่านะทุกคน ยังบอกไม่ได้ <laughs> เราสามารถการันตีเลยเพื่อเขาจะย้ายที่อยู่เราก็ได้ทุกคน <coughs> แล้วก็ เมื่อเช้าทุกคนผมก็ ไปทำบุญกับน้องต้นไม้นะ ที่ลุงเมฆที่เป็นวิญญาณ เร่ร่อน ขอทำบุญช่วยทำบุญให้เขาหน่อย เขาอาจจะไม่มีญาติพี่น้องก็ได้ทุกคนนะ ต้นไม้ก็ทำบุญไปเขาเรียบร้อยละ ช่วยกันทุกคนนะ ถึงเขาจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็อยากจะไปเกิดเลยพี่ มีดอกอะไรสวยจัง เหมือนจะถึงกันหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าทุกคนที่ผมมา กับเล็กครั้งก่อน มาตรงนี้2 ครั้งละ ตรงนี้ที่ผมมา ขึ้นไฟชีตผูกเปนี่กัน เหมือนจะไม่ผูกเปนะ เหมือนจะแค่ขึงไฟชีตเฉยๆพี่ น่าถึงละ มาคนเดียวต้องเดินไประวังไปนะทุกคนนะไม่กล้าเสี่ยงที่จะเดินแบบ พุดพัดพุดพัดเข้าไป ต้องระวังระวังไม่รู้ว่า สองพี่น้องนั้นจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าสองพี่น้องนั้นไว้ใจได้แค่ไหน แต่ ความรู้สึกผมที่ผมสัมผัสได้อะ เขาไม่ใช่คนเลวคนชั่วอะไรนะคนนะสองพี่น้องอะ น่าถึงทุกคนตรงนี้แหละ ฝนตกหนักพอสมควรนะคนพื้นเปียกมากตอนนี้ ทุกอย่างดูอับชื้นไปหมดดิบชื้นไปหมดเลย ผมจำชื่อเขาไม่ได้พี่ครั้งก่อนเขาบอกชื่อผมไว้ ผมจำไม่ได้เลยผมถามเขาอีกรอบมันขอชื่ออะไรกันแน่พี่ จำไม่ได้จริงๆ นี่ เจอแล้วทุกคนมาถึงแล้ว นี่เป็นร่องรอยที่ผมมา ขึงไฟชี้กับเล็กที่นี่นะทุกคน นี่ นั่งเก้าอี้นั่งกันนะ ก่อไฟ ตรงนี้ก่อไฟคงจะไม่ติดนะทุกคนเพราะว่า เปียกทุกอย่าง สวัสดีครับ สวัสดีมีใครอยู่ไหม สองพี่น้อง สองพี่น้อง มีใครอยู่ไหม เงียบกริบเลย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะ นั่งตรงนี้ก่อนเอาที่เดิมของผมเนี่ยอาจจะลองก่อไฟดูถ้าไฟติดจะดีทุกคน ไม่ติดก็เดี๋ยวนั่งรอถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มี สองพี่น้องออกมาก็คงต้องกลับ แบบว่าเฟลๆทุกคน โอเค นั่งรอก่อนนะ โอเคทุกคนผมก็ จะนั่งรอที่ก่อนทุกคนผมไม่รู้ว่าสองพี่น้องจะออกมาหรือเปล่า หรือยังไง เดี๋ยวขอรอตรงนี้แหละทุกคน หาที่แขวนกระเป๋าอยู่ ไม่มีกิ่งไม้เลย สงสารเขานะทุกคนนะก็ถือว่าเป็น เรื่องน่าเศร้าที่แบบเสียครอบครัวทุกคนเหลือแค่สองพี่น้องสองคนนี่พี่ เฉย นี่ทุกคนเป็นของที่ผมซื้อมาเผื่อ สองพี่น้องทุกคนเป็นขนมที่ซื้อมาเผื่อขนมน้ำพี่ ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรมาให้เขาพี่อย่างน้อยผมได้ช่วยเหลือเขาได้เข้ามาดูแลบางอย่าง ช่วยเขาในบางเรื่องพี่ผมอาจจะช่วยไม่ได้ไม่เต็มที่แต่ผมก็อยากจะช่วยเหลือคนนะพี่บอกเลยนะ ลองก่อไฟดูไหมเผื่อติด อยากช่วยเหลือให้เขาแบบว่า อย่างน้อยถึงจะไม่เต็มที่มันก็ได้ support เขาในบางอย่าง อ้าวเปียกน้ำ ไม่กล้าเรียกบ่อยๆนะกลัวคนที่ไม่ใช่สองพี่น้องได้ยินเสียงอาจจะคิดเราจะซวยเอา ได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะไม้ไม่รู้หูผมแว่วหรือเปล่านะ นกร้องเพราะมากทุกคน ก็ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะครับผมที่ติดตามเราดูคลิปเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์เราทุกคน บางทีเราก็ พยายามทำให้เต็มที่ทุกคนนะ ถ้าจุดไหนที่มันบกพร่องหรือว่ามันไม่เหมาะสมหรือว่ามันดูไม่ดีก็ขออภัยพี่ไว้ก่อนนะครับผม ก็บางทีเราควบคุม อารมณ์ไม่ได้นะต้องด่าต้องว่าอะไรบางทีเนี่ยต้องใช้คำหยาบก็ขออภัยไว้จริงทุกคน หรือทำอะไรไม่ถูกกาลเทศะหรือว่ามีทำให้พี่บางคนแบบอึดอัดไม่สบายใจขออภัยไว้นะครับผม <coughs> ก็ พยายามอ่านคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทุกคนก็ ถ้าตรงไหนอ่านไม่ทันหรือว่ามันเราไม่ว่างอ่านก็ขออภัยไว้ก่อนแต่ถ้าเราว่างเราจะอ่านตลอดทุกคนนะเราจะอ่านและทำตามบางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้เราทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เราก็บางทีก็ทำตามนะทุกคนแล้วก็บางคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยที่แนะนำเราแล้วก็ให้เรา มีทางแนวคิดที่ใหม่ๆทุกคน ผมได้ยินเสียงแปลกๆสองสามรอบแล้วเหมือนผมแม่กระทัก เสียงเหมือนมีใครเคาะไม้รอบแรกรอบสองนะให้มันใครย่ำพื้นหรือเปล่า หรือว่าหัวอาจจะแว่วไปเองก็ได้เพราะมาคนเดียวอาจจะมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาทุกคนเขาเรียกว่าจินตนาการ อย่างนี้ต้องระวังนะพี่นะ ไอ้พวกสมิงที่มัน วนเวียนในป่าพวกมันไม่กลัวไฟเลยทุกคน เช่นไอ้ คนชุดขาวที่ผมเคยเจอกับเล็กครั้งก่อนนั้นอะ ซึ่งมันก็ ใช้ไฟในการทำพิธี เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย เสียงข้างไหนวะ ตัวเห็นไหมเสียงเหมือนคนร้องไห้ พี่ลองฟังพี่ลองฟัง เสียงเหมือนคนร้องไห้จริงทุกคนไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนทุกคน เฮ้ย ข้างไหนวะ เตรียมอาวุธก่อนทุกคนไม่รู้ว่าไว้ใจหรือเปล่านะ มาจากไหนวะทุกคน ใครร้อง ใครร้องครับ ใครร้องวะ เสียงมัน เด็กที่แบบยัง ไม่ใช่เด็กเกินไปคือเสียงแบบออกแบบ วัยกลางวัยรุ่นหน่อยทุกคน เฮ้ย ใครอะใคร เฮ้ยน้อง เฮ้ยพี่น้องก็เรียกมาเนี่ยทุกคน อยู่กล้องมาเลย คว้า มินเนยาคว้ามินเนยาเนี่ยทองไงโจเสีย ถามว่าร้องทำไมจำพี่ได้ไหมใช่น้องคนนั้นไหมน้องก็เรียงไหม ผมจำชื่อเขาไม่ได้พี่ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ว่าโนเวบ้าเลย ฮะ เขาบอกพี่ก็โดนยิงพี่ โอ้พี่เขาเสียแล้ว ใช่ว่าแป๊บนึงนะ ผมยังไม่ไว้ใจผมกลัวเป็นภาพลวงตาหรือเป็นแผนของสมิงพวกนี้หรือเปล่า ว่า น่ะด้วยมีเทย ด้วยมีเท ด้วยจะมีเทจะมองอย่างเก๊ขี้อ่ะ คนใช่น้องคนนั้นพี่เขาแน่ ผมขอดูใกล้ๆทุกคนเนาะ น้องเขาบอกว่าพี่เขาเสียโดนยิงพี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอันนี้ผมขอไปดูพี่ชายเขาก่อนนะว่าเสียจริงหรือเปล่านะ คว้าจะใช่ไหมคว้า ไปข่าวเลย ฮะ
เขาไปยังค่ะ
ใช่เหรอไม่เหรอ พี่น้องบอกว่าโดนพวก คนเดินป่าที่เป็น เอาตรงคนไม่ดีแหละจริงๆตอนที่มาล่าสัตว์ เอามาชูมูเชอเอามา เราเวเอาเงาชูมูเชอนะ เขาบอกว่าโดนแย่งสัตว์ ก็คือ พี่ชายเขา ไปล่าสัตว์แล้วได้สัตว์มาหนึ่งตัวพี่ผมไม่รู้เป็นสัตว์อะไรนะ ระหว่างทางเจอพวกอันเนี้ย คนไม่ดีแหละพี่เราจะบอกว่าโจรก็ได้ มันดัก เอาสัตว์แล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต โดยทำจับอาวุธปืน ในการ ยิง พี่ชายเขาทุกคนผมไม่กล้าถ่ายว่ามีบาดแผลตรงหน้าท้องพี่ 3-4 นัดเลยพี่ดูทรงแล้วอะ อยู่ในหมดใช่ปะเลย ตัวน้องบอกไม่รู้ทำไงต่อน้องอยู่คนเดียวพี่ น้องอยู่คนเดียวพี่ ไปไหมพ่อไปไหมเอาอย่างนี้ทุกคน ควรน้องมาอยู่ด้วยก่อนวะทุกคนเพราะน้องอยู่คนเดียวในบ้านคนเดียวไม่ได้อะในป่าคนเดียวไม่ได้พี่ชายก็เสียแล้วทุกคนเอาไงดีอะ เอางี้ได้ไหมทุกคน ผมค่อยว่ากันจะเอาน้องกลับไปอยู่ด้วยก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องไปนั่งพักกับผมก่อนอันดับแรกจะทำการขุดหลุมฝังร่าง พี่ชายไปก่อนพี่ เออคว้าบังกันบังกัน บังกันแหละ เนี่ยจบมาเชอเบอร์ลังครัว เบอร์ลังครัว เราจบมาเชอ ทุกคนโอเค ผมไม่กล้าที่จะส่งมากนะเพราะว่ามันมีพวกโลหิตบางอยู่แล้ว หน้าเขาเริ่มเขียวพี่หน้าเขียวหน้านี้ไปแล้วทุกคน ไม่มีเลือดแล้วก็ว่าได้ บุคคามืออ๋อโดนเมื่อวานทุกคน โดนเมื่อวานพี่ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการจัดการร่างของพี่ชายก่อนนะทุกคนนะแล้วค่อยว่ากันจะเอาไงต่อพี่ โอเคทุกคน ตอนนี้น้องผมก็พาน้องมานั่งกับผมนะผมทำการฝังร่างพี่ชายเขาไปแล้วทุกคน ก็เอาตรงก็ไม่รอดทุกคนเดี๋ยวผมจะ ค่อยหาวิธี ยังไม่รู้จะเอาน้องไปไหนแต่อันดับแรกให้กลับกับผมก่อน กลับไปอยู่กับผมก่อนทุกคนผมไม่รู้ทำยังไงได้เพราะว่าน้องแกก็คงไม่อยู่คนเดียวในป่าทุกคน แล้วมันก็อันตรายพี่ พวกพรานป่าก็น่ากลัวนะพี่นะไว้ใจยากพี่คว้าโย อังกู ผมพยายามปลอบใจน้องแกนะ คือมันมีพบต้องมีจากที่เป็นเรื่องปกติคืออาจจะหมดเวรหมดกรรมของพี่ชายเขาไปแล้วก็ได้ทุกคน ฟังกูโยโย โยเท่โย ว่า อังโยอังขาองค์งานแกนี่ โย พูดพี่จะพูดชนะครับ โอ้ แล้วทำไมอังกิชูไม่คิโยเช อัง กูอังกูโย น้องแกคงจะหิวพี่เพราะว่า สัตว์ตรงนั้นที่พี่ชายแกล่ามาได้ ก็คงจะเป็นสัตว์ที่จะมาประทังชีวิตของสองพี่น้องแต่ว่า โดน ไอ้พวกคนไม่ดีอ่ะ ชิงไปก่อนนะทุกคนนะ ไม่ใช่เสียมากเลย ผมไม่รู้ว่า นาดอมิซาดูผลมอนในเวียดอเหรอเก็บอะไรอีที่อะไร ทุกคน น้องวอนน้องเจอทุกคนนะ เจอหน้ามันแต่น้องไม่รู้จักมัน เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งผมจะให้น้องพาผมไปนะ พาไปจุดที่โดนทำร้าย จนขั้นเสียชีวิตเนี่ยว่าเป็นจุดไหน
อะโซโกไม่ อะทออะทอนะ
ไม่หรอ
อืม
มันผมไม่ใช่ผมไม่เสียใจผมก็เสียใจแทนน้องของทุกคนแต่ว่า ผมเจอเรื่องราวเงี้ยการที่เจอพบจากแล้วก็การ ต้องพลัดพรากกันนะผมเจอเมื่อไหร่ มันเยอะจนแบบผมเฉยๆกับเรื่องนี้แล้วทุกคน มาไหมอะ เอาตัว อ่ะ กะว่าจะมากินกันให้ครบสามคนนะ แต่กลับต้องมากินแค่สองคน ผมจำชื่อเขาได้ละ ชื่อดำกับขาวพี่ชายชื่อดำ ไม่มีชื่อเมซ่านะ เนนอ้วนนะ
อัว
เนนอ้วนก็เนเวชื่อดำชื่อ
อืม ดูอัวอเวโร
ไม่หรอ ซ่าเม
โร
เศร้าแทนนะทุกคนนะ ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวน้องเลย แต่มันเกิดขึ้นแล้วพี่ผมก็เขาโดนเมื่อวานอะถึงผมจะมาเมื่อวานผมก็จะช่วยเขาไม่ทันหรือเปล่า เพราะว่า การที่โดนอาวุธชิ้นนั้นอะปังปังปังอะยิงอะโอกาสรอดน้อยมากพี่ อีกอย่าง เขาโดนหน้าท้องอะ3 นัดอะพี่คิดว่าจะรอดไหมล่ะ น่ามีการต่อสู้กันเกิดขึ้นก่อนแหละ จึงทำให้เขาต้องโดนแบบนั้น เอาคุยอ่ะ อืมอ๋อเอาอยู่นะโอ้ตัวโอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวอะไรอ่ะผมพยายามจำตัวให้เหมือนเป็นพี่ชายเขาพี่ เป็นพี่ชายคนหนึ่งให้ได้ เดี๋ยวพาเขา ไปอยู่รับบ้านผมก่อน แล้วค่อยว่ากันยังไงต่อ เดี๋ยวให้เล็กนั่งคุยกับผมเรื่องน้องเขา เพราะน้องคงไม่มีที่ไปจริงๆพ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยหาวิธีช่วยน้องกัน ผมคงไม่กล้าพาน้องกลับไปที่พักน้องแน่ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีใครซุ่มจะทำร้ายหรือเปล่าพี่เดี๋ยวโจกอะไรโจกอ่ะบอกเบอร์สเมย์อ่ะโจกอะไรอ่ะโอเคทุกคนไปพบกันทุกคนเดี๋ยวผมพาน้องกลับไปที่บ้านผมก่อนนะ แล้วก็ค่อยว่ากันจะเอาไงต่อพี่ เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้จะทำไง นอกจากพาน้องไปบ้านอย่างเดียว เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความยังไง รักษาจิตใจน้องให้ดีขึ้นด้วยทุกคน ไป